โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับเราหัว ใน เอฟ ซี ครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมนะครับซึ่ง วันนี้เลยเนี่ยก็มาอยู่กับ ไอ ดี ของคนนี้เลยนะครับผมนะครับนี่ ซึ่งก็เป็น ไอ ดี ที่ถ้าเกิดทุกคนเอาเป็นค่าหัวโจรเนี่ยเขามีค่าหัวที่ สามสิบ เอ็ม นะครับทุกคนอันนี้แน่นอนผมเอามาล่ามารีนนี่จะดีกว่านะครับเพราะ สามสิบ ค่าหัวมันตันที่ สามสิบ แล้วนะ โอเค ซึ่งนะครับผม stat ของแต่งเรานะครับก่อนไปล่าก็จะเป็นดาบนะผมที่เขาเล่นนะครับส่วนของแต่งก็จะเล่นเป็นส่วนของอะไรวะ ผมไม่ใส่ให้ด้วยให้เลือกเองจัดเอาเป็นแว่นโดนง่ายๆชิวๆดี เนี่ย ดับเบิล ก็จะมีแหวนอันนี้นะครับผม เป็นแหวนที่ถ้าเกิดเราตีมอนเราจะได้เลือดนะครับแล้วบวกผลแล้วก็เลือดนิดหน่อย ในนี้ก็บวกเป็นดาบนะครับ ซึ่งผลก็เก็บได้สามผลนะครับมีผลแล้วทุกคนเห็นเลย
Okay.
แล้วก็มีผลถาวรอยู่สองผลก็คือประตู กับผลพระนะครับนี่เนี่ยซึ่งก็มีเงินเก้าล้านมีเงินม่วงอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ แล้วผมประมาณเนี่ยก็มาเริ่มล่าดีกว่าซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าดาบเขามีตีบวกอะไรหรือเปล่านะ แต่นอกนะครับดาบมึงจะเล่นหยิบมาเลยสามดาบ ดาบนี่น่าจะเจ๋ง ฟิปหรือโดนดูดดูแต่ดาบไม่โคตรโกงเลยหลังจากที่แม่งโดนเพิ่มมาเนี่ยเพิ่มดูดมาผมลืมไปด้วยว่าเขาเล่นเป็นเผ่าเงือก ลองปรับตัวกับเผ่าใหม่ๆก็ ไม่รู้ซะแล้วเพื่อนจริงๆก็มารีนเขาน่ะเขาเล่นกันเป็นทีมเว้ย จริงๆก็กูไม่อยากเล่นเป็นทีมหรอก คือถ้าเกิดเพื่อนผมตายเนี่ยมันก็จะได้เลือดนะครับ โอ้ยเผ่า วี ซี ไม่ครบด้วยสุดยอดจริงๆ
Oh shit! Oh shit, no, no, no.
โอ้
No!
สู้ตั้งนานสุดท้ายกูโดนลาดเนี่ย ลาดกูทำไมนะ โอ้เฮลนะ เออลองหนไม่ได้เฉย เอ็ดแค่แพ้พวกกูโดนลาดแล้วมันไม่ได้เลือด
สอง
ผมเผาเงือกอีก Amazing จริงๆซึ่งดูทรงถ้าเกิดมาในหนึ่งกับผมปกติเนี่ยมันก็น่าจะแพ้ผมนะครับ
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
เพราะดูดิขนาดแม่งยังต้องรอลาดกูอะ โอ้โอ้น้ำแข็งเปิดวีสีโอ้ อย่างนั้นละเพื่อน yes สวยกูได้ข้างหัวเมื่อคืนมาแล้วเพื่อนเอ้ย อย่างนั้นละเพื่อน รวมกันเราคือทีมเว้ยพวกเราคือครอบครัวใช่ไหมมารีนเอ๋ย แหมผมอยากให้มารีนมันเอาแอร์ไลน์ออกก็ได้จังเลย
Wow!
ไป เผื่อแบบไม่พอใจคนไหนอยู่ดีแม่งลาดผมอะ เปิด วี สี่ แม่งเลย สวัสดีน้ำแข็ง นี่นะครับลูกพี่ผมเองนะครับทุกคนใช้เผ่าไซบอกเนี่ย ติดสโลว์ดิเพื่อนหนืดไหม สึกเท้าหนืดแปลกๆหรือเปล่า ฟีบ โป๊ะ ชิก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 อ้าวว้าว อุ้ย อู้เปิดเคนรอดเฉย มานี่ เฟฟเรียบร้อยได้เพิ่มอีก โอ้สามเอ็มตัวนั้นมันตายผมรอบเดียวมันออกเกมไปเลยว่ะโดน โอ้ my god มันน่าทึ่งจริงๆหุ้ย ที่เปิดมากูตกใจน้ำแข็งแม่งเปิดวีสี่ได้วะ เห็นไหมผมข้อเสียถ้าเกิดเรามีครอบครัวนะครับหรือว่ามารีนอีกคนเนี่ย มันจะล่ายากหน่อยนะคือ ไอ้มารีนเนี่ยนะแม่งจะชอบไปแจกเว้ย แจกปุ๊บไอ้บางตัวแม่งยัด วี สี่ ได้เว้ยแล้วก็สามารถได้เลือดเรื่อยๆด้วยนะ ตอนเวลามันใกล้ตายเงี้ยมันไป combo เพื่อนเราทีเดียวเพื่อนเราตายมันก็ได้เลือดนะครับผม ไปแต่มึงก็โดนกู combo one shot อยู่ดีนั่นแหละ อู้เสียดายไม่ใช่กูนถ้ากูนะไอเนี่ยจะเป็นอีกลายหนึ่งไงผมบอกเลยจะติดต่อกันเรื่อยๆนี่เผ่าฉลามนะครับเผ่ามันไม่ได้เก่งมากนะ อุ้ยต่อกันไม่ได้ อืม อืมน้องบาว อืม อืม น่าทึ่งจริงๆเลยนะครับผม ผมแม่งหายกันหมดเลยแล้วค่าหัวผมเด้งไป สี่ เอ็ม แล้วครับทุกคนแต่ว่า แล้วค่าหัวน้อยแล้วค่าคนค่าหัวเยอะเนี่ยจะได้เร็วนู้แม่งออกเกมหมดเลยเย้ยโดน สี่ เอฟ ตบไปทีออกหมดเลย อืม ซึ่งเซิร์ฟนี้ก็พอมีคนสู้กันอยู่มั้งนะครับผม เออไม่โดนเฉย มันไม่โดนพวกคุณโดนลาดอ๋อยังอยู่บนฟ้ามึงอยู่บนฟ้าได้ไงเนี่ย กูด้านล่างเลยไม่ใช่เออ มานี่ เออว้าวสองดอกอีก โว้แม่งลิงเกินว่ะ เอามาทำไมวะ ซึ่งนี้ผมได้เลือกค่าหัวโจรมานะครับผมว่ามารีนเนี่ยคือนี่ พวกพ้องแม่งเยอะเกินนะครับแล้วหายล่ายากนะคน เอาโจรมาแม่งเลย มาเพื่อน แม่งเอามารีนมากูว่าแบบเหมือนโดนหาว่าทีมป่ะเอาโจรมาแม่งก็ไม่กล้าสู้
สุดยอดเลยพี่
ฟีบ อือหือว่าวโอ้โหว่าวอีกดอกหนึ่งว่าวโชว์ มีการโชว์ อ่ะฮะ ไปไหนละอ๋อสายฟ้า โอเครู้ผลน่าจะเล่นง่ายหน่อยสายฟ้าสายดาบเลย อืมไอเขียวมาอีกอะ
อืมอย่าเสือก
นี่ขยันยุ่งจริงเลยนะเพื่อน มึงค่าหัวก็น้อยเล่นก็ไม่ได้เก่ง ดูทรงได้สองจุดห้าหัดเล่นนะ ดีนะครับที่ผมไม่ได้เลือกมารีนมาถ้าเลือกมารีนมาดูทรงก็น่าจะโดนในเขียวนี่ลาดอยู่ดิ เห็นไหมเพื่อน แล้วมึงก็จะออกมาเรื่อยๆจะกูฆ่ามึงแล้วก็ออกมาเรื่อยๆวนลูปนรกนี้ไปเรื่อยๆมันโคตรน่าเบื่อเลยวะ เวลาเจอบนเป็นสัตว์สามมันวนลูปวนลูปมาเรื่อยๆเนี่ย ใช่ไหม ไป มาเพื่อน กูรู้เว้ยมึงจะต้องวนลูปมาให้กูฆ่าแน่นอน อืม อืม ไป มา โอ้ดู เอวีสี่กรอบมันไม่มีอ่ะกูจะสู้ยังไงวะ แม่งเหมือนตัดขาตัดขาสู้อะ มีแค่ slow อะ slow แล้วมันไม่ได้เก่งนะ slow ฟีบ ว้าว ตายไหมฮะ เฮ้ยสามดาบมันดีดไปไหนวะ ขอร้องเพื่อนมึงอย่าลาดกูเพื่อน อ่าอย่างนั้นแหละเพื่อนเป็นเด็กดีอย่างนั้นแหละ เออ นะสายฟ้าเขียว อ่ะฮะ ฟืบว้าว <laughs> เฮ้ยเน็ตแม่งก็ปิงอีก จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไป เอาละมาเพื่อนมาดูกันว่ามันจะออกมาเหมือนรูปนกที่กูบอกไหม Hello เอาว่ะครั้งนี้ลูกพี่กูไม่เป็นตามแผนว่ะ น่าทึ่งจริงๆนะครับนานๆทีเห็นพวกคนข้างหัวน้อยๆ สองจุดห้า ไม่ออกมาลูปนรกเงี้ย โอเคพูดเล่นไม่ออกมาละ
ขมับแม่ง
ฟีบ เฮ้ยเฮ้ยปกกิวอะไรวะหน้า อุ้ยเกือบโดนลาดแต่ลาดไปก็คุ้มอยู่ดีนะครับเพราะผมฆ่ามาสนับสามมาแล้ว อุ้ย โอ้ไม่ตาย What the hell ไม่ตายได้ไงมันดาบ ดาบไม่ได้ติดดาวอีกโอ้ อืม ออกไปแล้วมั้งเนี่ย ยัง เพิ่มโอเคนั่นแหละผมก็ ทรงไม่น่ามีคนได้สู้แล้วนะครับผมเพราะว่านั่นแหละคือดีเนี้ยค่าหัวตันแล้วเนาะ เออเพราะว่าคนค่าหัวตันเนี่ยผมไม่ค่อยอยากล่านะอย่างหนึ่งก็เลย ก็คือ หนึ่งคือคนมันจะสู้นี่จะน้อยนะผมว่าเวลาเจอคนค่าหัวเยอะเนี่ยคือมันจะไม่กล้าสู้นะ เออแบบสู้ปุ๊บอ่าแพ้ปุ๊บกดออกเกมแม่งเลยไม่สู้แม่งละหรือไม่ก็อีกกรณีหนึ่งคือผมไม่ได้จะเจอโปรนะผมคือตอนนี้ผม hop เซิร์ฟมาโคตรเยอะกว่าจะหาคนที่มันสู้ได้เนี่ยตอนแรกมีไอ้ค่าหัวยี่สิบสามเป็นคนหนึ่งนะเนี่ยมันไม่ออกเกมแล้วเนี่ยเจอสาม เอ็ม ดีวะ เนี่ยผมไอดีมันเลยล่ายากนะ อืม โอเคแต่ก็นั่นแหละครับผม น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเซต combo ก็พอเล่นได้อยู่นะคนที่ค่าหัวน้อยๆแต่ผมแนะนำเปลี่ยนหมัดจากไอ้หมัด God เนี่ยเป็นหมัดกูล น่าจะ combo ได้ดีกว่านะครับเพราะว่าไอ้ skill ของหมัดกูลเนี่ยสมมติเราเจอพวกคนที่มันเปิดเคน skill C ไปใช่ไหมก็ยัด skill สามดาบปาดไป ไอ้ตรงปาดตรงเนี้ยช่วงแรกมันจะตัดเคนแต่ช่วงพายุเนี่ยมันจะไม่ตัดแล้วนะครับ
Okay.
อืมก็พอได้อยู่ อันนี้หมัด God เนี่ยก็ลองเล่นดู อันนี้แบบเล่นเบื่อๆอยากแบบมี skill หมัดหนีไม่ก็ชาร์จโดนอะไรอย่างงี้ เพียงแล้วครับก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย